คอบอล X สวัสดีครับ COREBALLX ครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะ หลังจากเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมามีการอัปเดตข่าวการเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแบบ Official ของ Arne Slot Head Coach สโมสรลิเวอร์พูลเรียกว่าเริ่มต้นยุคใหม่ เริ่มต้นยุคของ Arne Slot อย่างเป็นทางการนะครับ และผมก็ได้ทำเป็น playlist ยุคของ Arne Slot ไว้เนี่ยว่าจะรวบรวมวิถีฟุตบอล แนวคิด แท็กติก ปรัชญาในการทำทีมของ Arne Slot การ build up ทีมลิเวอร์พูลในยุคใหม่ ก็พยายามจะรวบรวมรวบรวมนะครับ เก็บไว้นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมได้นะครับ ช่วงนี้การเคลื่อนไหวในสโมสรโค้ชก็ยังไม่ได้เจอนักเตะนะฮะ คงอีกนานเพราะว่าภารกิจรับใช้ชาติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆนะโดยเฉพาะยูโรอ่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวเราเราจะทำไลฟ์นะฮะดูบอลไปคุยกันนะครับแวะมาทักทายกันได้นะฮะตั้งแต่นัดแรกไปเรื่อยๆ เท่าที่จะทำได้นะครับ ก็ถือว่าช่วงระหว่าง รอ <laughs> เราก็มีบอลเราก็มีกิจกรรมมาทำไลฟ์ร่วมกันนะครับผมไลฟ์ไปทุกช่องทางนะครับ ก็ หาอะไรทำแก้คิดถึงกันนะฮะแก้คิดถึงฟุตบอล ฟุตบอลยูโรเจอกันในไลฟ์นะทุกช่องทางครับ แต่ช่วงระหว่างที่เรารอเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเงียบๆนะครับ ข่าวข่าวก็ออกมาบ้างว่าลิเวอร์พูล ก็มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คนนู้นคนนี้คนนั้นเพิ่มเติมนะครับอ่ะผมอัปเดตให้ฟังพอสมควรนะครับ เรื่องของการแต่งตั้ง แผนกผู้รักษาประตู ซึ่งเราทราบดีว่าโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยจอห์นอัสเตเบิร์กเนี่ยแล้วก็ผู้ช่วยแจ็คโรบินสันเนี่ยที่เพิ่งเพิ่งอำลาทีมไปเนี่ยเราก็ต้องมีการแต่งตั้งนะครับ ล่าสุดเลย เอฟ เอส จี แต่งตั้งทีมงานเพิ่มเติมหัวหน้าแผนกผู้รักษาประตูในระดับโลก Hans Leitert โดยจะมาประจำการที่สโมสรลิเวอร์พูลซึ่งหน้าที่ของ Hans Leitert ก็คือการเริ่มกระบวนการสรรหาหัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตูทดแทนจอห์นอัสเตเบิร์กแล้วก็ผู้ช่วยที่เพิ่งลาออกไป Hans Leitert เนี่ยจะเข้ามารับตำแหน่งตามโครงสร้างใหม่ของ เอฟ เอส จี อยู่ภายใต้ Michael Edwards ซี อี โอ นั่นเองนะครับ และ Leitert คนนี้เป็นใคร Hans Leitert ในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีครับ จะได้รับการมอบหมายให้มาดูแลเพื่อพัฒนาโค้ชผู้รักษาประตู แล้วก็ปรับปรุงเรื่องระบบสอดแนมผู้รักษาประตูที่ขับเคลื่อนด้วย Data หรือข้อมูลตามสไตล์ของ เอฟ เอส จี จะทำหน้าที่วิเคราะห์ตำแหน่งผู้รักษาประตูมาแนะนำโปรแกรมการฝึกและทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับแผนกผู้รักษาประตูของสโมสรลิเวอร์พูล ไลเทิร์ดเป็นชาวออสเตรีย เขาได้รับบาดเจ็บในช่วงเป็นนักฟุตบอลในยุคเริ่มต้นนะครับแล้วก็ต้องเลิกเล่นก่อนวัยอันควร จากนั้นก็เบนเข็มไปสู่เส้นทางโค้ชโดยเฉพาะเป็นโค้ชผู้รักษาประตู แล้วก็ได้งานเป็นโค้ชผู้รักษาประตูใน academy ของทีมดังๆทั้งนั้นนะฮะลาปิดเวียนนาออสเตรียเวียนนา พานาติไนกอส และที่สำคัญเคยเป็นโค้ชผู้รักษาประตูชุดใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ด้วย นะแล้วก็ไปเป็นโค้ชผู้รักษาประตูให้กับทีมชาติออสเตรีย ใน ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญกับกลุ่มฟุตบอลของ Red Bull เขาทำงานให้กับ Red Bull ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาแมวมองของผู้รักษาประตูของกลุ่มฟุตบอล Red Bull ซึ่งมีหลายทีมอยู่ในสังกัดเนี่ย แล้วก็ในปี สองพันสิบหก Hans Leitert เป็นที่ปรึกษาด้านผู้รักษาประตูสำหรับสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีกและฟีฟ่าด้วย เรื่องของการศึกษาก็ไม่ธรรมดาครับ จบปริญญาโทสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา เคยทำงานด้านการศึกษาการอบรมหลักสูตรต่างๆของโค้ชผู้รักษาประตูในระดับต่างๆ จนไปถึงฟีฟ่าด้วย นี่เราได้ฐานข้อมูลของคนฝึกโค้ชผู้รักษาประตูอีกทีหนึ่งนะฮะ เราไม่ได้ได้ตัวโค้ชผู้รักษาประตูชั้นยอดนะ เราได้ฐานข้อมูลที่ไปสอนโค้ชผู้รักษาประตูอีกทีนึง เนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจาก เอฟ เอส จี ตามโมเดลใหม่ของ Michael Edwards นอกจากตัวเขาที่ comeback กลับมาแล้ว เราได้ยินข่าวนะครับว่า โอ้โห เหมือนการรวม Dream Team ลิเวอร์พูล comeback กลับมาช่วยทีมกันเต็มไปหมดเลยนะครับ จูเลียน วอร์ด อดีตผอ.ของเราเป็นลูกน้องเก่าของ Michael Edwards ก็กลับมารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคเปโดร มาเกส เป็นผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาฟุตบอลนะมีการแต่งตั้ง arne slot Head Coach แล้วก็ริชาร์ด ฮิวส์ ผอ.เราทราบดีฮะว่ามีข่าวออกมาตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับ การแต่งตั้งผู้อำนวยการริชาร์ด ฮิวส์เขาบอกว่าจะมีบทบาทอย่างเป็นทางการในสุดสัปดาห์นี้ ริชาร์ด ฮิวส์จะทำงานร่วมกันกับมาร์ค เบอร์ชิล แล้วก็บาร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าแมวมองนะครับเดฟฟาวโรหัวหน้าทีม recruit นะหัวหน้าทีมสรรหาของสโมสรลิเวอร์พูลนอกจากนี้ยังมีอดีตทีมงานฝ่ายยืมตัวเดวิดวูดไฟก็กลับมาเป็นผู้ช่วยของริชาร์ดฮิวส์ด้วยเช่นเดียวกันวูดไฟนี่เพิ่งลาออกไปได้ไม่ทันถึงปีนะครับก็ comeback กลับมา ช่วงนี้โอ้โหลิเวอร์พูลจะมีบรรดาทีมงานต่างๆ comeback กลับมาเยอะแยะมากมายเลย เหมือนเป็นอเวนเจอร์มากอบกู้โลกอะไรประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเราควรเรียกตำแหน่งของเขาว่าอย่างไรดีนะตามนี้ก็ New Head of Global Goalkeeping ตามความเข้าใจของผมนะ เป็นภาษาไทยก็คือหัวหน้าแผนกผู้รักษาประตูระดับโลก หมายความว่าวงกว้างทั้งโลกอ่ะไม่ใช่แค่สโมสรลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะครับ เป็นหัวหน้าแผนกผู้รักษาประตูนะที่กว้างกว่าสโมสร คอยดูแลหา Data หาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับทั้งผู้รักษาประตูนะครับ รวมถึงโค้ชผู้รักษาประตูด้วย เพราะเขาเองเป็นคนที่ให้ความรู้บรรยายอบรมโค้ชผู้รักษาประตู เขาจะทำงาน cover อีกทีหนึ่ง แล้วเขาจะต้องแต่งตั้งตำแหน่ง หัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตู แล้วก็สตาฟโค้ชผู้รักษาประตูต่างๆ ซึ่งแทนจอห์นอัสเตเบิร์กแล้วก็แจ็คโรบินสันผู้ผู้ช่วยที่เพิ่งลาออกไปนี่แหละนะครับ อ่ะคอยติดตามผลงานลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่หาโค้ชหรือหัวหน้าโค้ชผู้รักษาประตูมาแทนคนคนเก่าที่ที่ออกไปเท่านั้น หาคนที่ cover ทั้งระบบเลยอ่ะโอ้ยน่าสนใจ คิดใหญ่เล่นใหญ่เลยนะฮะสำหรับลิเวอร์พูลโมเดลของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดน่าสนใจ น่าติดตามนะครับ เอาล่ะ นี่คือข่าวอัปเดตสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับ โอ้โห ข่าวที่ออกมาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยลิเวอร์พูลเล่นใหญ่ รัชดาลัยเธียเตอร์มากนะครับ คิดการใหญ่ แล้วก็ พยายามที่จะสร้าง backup ดันหลังอย่างแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เอาคนที่มีประสบการณ์เรียกว่าแน่น รู้เฉพาะทางที่ลึกจริงๆ เพื่อผลักดัน แล้วก็เอาคนไฟแรงมาร่วมทำงานด้วยกัน ให้น่าสนใจ คิดลึกซึ้งแล้วก็คิดใหญ่ <laughs> เล่นใหญ่คิดใหญ่ด้วยอ่ะ ลิเวอร์พูลยุคหน้าน่าสนใจครับ จะเป็นอย่างไรชักเริ่มสนุกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กด Follow ได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ก็ฝากด้วยกับ COREBALLX ใครอยาก support ผมช่วยเหลือนะฮะก็ สมัครสมาชิกช่องได้ หรือจะ Super Thanks สำหรับคลิปนี้ก็ข้อมูลด้านล่างมีแจ้งให้ทราบนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ไปฝากกดติดตามที่แฟนเพจเยอะๆนะครับ ชื่อเดียวกันนะฮะ เพื่อที่จะได้พัฒนาช่องทั้งสองช่องทางไปพร้อมกันนะครับอ่ะขอบคุณ เดี๋ยวเจอกันนะครับในคอนเทนต์ต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
คอบอลเอ็กซ์